ฝันว่าดูคอนเสิร์ต การเสี่ยงโชคทิศเหนือเป็นทิศมงคลสำหรับคุณ ระวังการพบเจอกับคนแปลกหน้าที่ไม่ประสงค์ดี อยู่ในช่วงเวลาของความรุ่มหลง รักสนุก พบปะสังสรรค์เฮฮา ความรัก คนไม่โสดอย่าคิดแม้จะมีกิ๊ก เพราะจะมีแต่ความยุ่งยากวุ่นวายตามมาอย่างไม่คาดฝัน ช่วงนี้ดวงความรักของคุณกำลังเด่น ระวังแฟนเก่าของคุณจะกลับมาขอคืนดี คุณจะได้พบรักกับคนต่างวัย แต่ไม่รู้ว่าจะถูกใจคุณหรือเปล่า ดวงการเงินการงาน จะเกิดเรื่องติดๆขัดๆจากผู้ร่วมงาน โดยเฉพาะคนที่ต้องทำงานกับพี่น้องเครือญาติ สิ่งที่ไม่ได้คาดฝันอาจจะเกิดขึ้น และผลของมันก็คือ คุณจะประสบกับภาวะเงินขาดมือ ช่วงนี้ทางที่ดีให้พยายามหาเงินสำรองไว้ให้มากที่สุด หยิบจับทำอะไรก็งอกเงยเป็นดอกผล เลขนำโชค 8 6 6 5 2 6 6 1 9 4
ฝากกดติดตามช่อง Dream Lucky Number ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ